ในคลิปนี้เราจะมาดู Top ทรี hand ของ Phil Ivey ในรายการ WPT Heads Up Championship Buy In สองหมื่นห้าพัน เหรียญครับ ที่จัดขึ้นโดย Poker King ครับ ไปเริ่ม hand แรกกันเลยครับผม hand แรกครับ Phil Ivey เจอกับ Patrik Antonius ครับ Phil Ivey อยู่ที่ button มี สิบ กับ สี่ offsuit ครับ จริงๆแล้ว hand นี้ Standard Play ก็คือต้อง โฟ ไปครับ แต่ว่า Phil Ivey เลือกที่จะ raise ไปที่ สองพัน ครับ ตอนนี้ Small Blind Big Blind อยู่ที่ สี่ร้อย แปดร้อย Patrik Antonius ครับ มีแจ็คกับ แปด diamond ครับ ตัดสินใจที่จะ three bet ไปที่ สี่ เอ็กซ์ ครับ ขนาดใหญ่พอสมควรครับผม Phil Ivey ครับ แทงสักพักหนึ่งแล้วตัดสินใจที่จะ four bet กลับมาด้วย สิบ กับ สี่ offsuit ครับ ซึ่งเป็น play ที่ปกติเนี่ยไม่น่าจะทำครับผม เท่าที่ผมดู Phil Ivey เล่นกับแพทริกมานะครับ hand นี้น่าจะเป็น hand แรกที่ Phil Ivey four bet bluff ครับผม สุดยอดครับ ไปกันต่อ hand ที่ สอง ครับ Phil Ivey เจอกับสตีเฟนชิดวิกครับผม blind อยู่ที่ สี่ร้อย แปดร้อย ชิดวิก open ไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ Phil Ivey ตัดสินใจที่จะ three bet กลับมาที่ เจ็ดพัน ครับ ด้วย เจ็ดหก diamond ครับผม ชิดวิกตอนนี้มี ace สิบ offsuit ตัดสินใจที่จะ four bet กลับไปครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ Ivey ไม่ยอมแพ้ครับ ตัดสินใจที่จะ call ไปครับ คราวนี้เรามาดู flop กันนะ flop มาเป็น ace king สอง สองคลับครับ ชิดวิกมี top pair check check นะครับ turn มาเป็น ห้า diamond ครับ ตอนนี้เนี่ย Phil Ivey ถูกชิดวิก trap นะครับ ไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเลยนะครับ Equity ศูนย์นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ bet ออกมาที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ ครับ ชิดวิก call ครับ bet ออกมาประมาณครึ่ง pot นะครับ คราวนี้ River มาเป็น หก ครับ จริงๆแล้ว หก เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไร Phil Ivey เลยครับ แต่ว่ามันเป็น หก คลับ ซึ่ง หก คลับเนี่ยมันช่วย Phil Ivey ตรงที่ Phil Ivey เนี่ยเขาจะมี flush ได้มากกว่าชิดวิกนะครับ ชิดวิกเนี่ยสามารถมี ace มี king ได้ แต่ว่ามี flush ได้น้อยกว่านะครับ Phil Ivey เขาก็เลยตัดสินใจที่จะ all in ไปครับที่ แปดสิบสอง Big Blind ครับ Polarize สุดๆครับผม คือบอกชิดวิกไปเลยว่าถ้าไม่มี hand strong สุดๆ ก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ในที่สุดครับสตีเฟนชิดวิกตัดสินใจที่จะยอมแพ้ไปครับ สุดยอดอีกครั้งหนึ่งครับ Phil Ivey คราวนี้เรามาดู hand สุดท้ายของเรากันครับ hand นี้ครับเจอกับคริสครับอยู่ที่ button ครับ blind ห้าร้อย หนึ่งพัน คริส open ไปที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ครับ Phil Ivey มี เก้า กับ เจ็ด offsuit ตัดสินใจที่จะ three bet ไปที่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ครับ คริสมีคู่ สอง ตรงนี้ไม่โฟนะครับ ตัดสินใจที่จะ call ไปครับ เรามาดู flop กัน flop มาเป็น สาม ห้า สิบ rainbow นะครับ Phil Ivey ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตอนนี้มี nine high ครับ ตัดสินใจที่จะ c-bet ไปที่ เจ็ดพัน สามร้อยห้าสิบ ครับ คริสตัดสินใจที่จะ min raise กลับมานะครับ เหมือนกับอยากรู้ว่า Phil Ivey มีอะไรนะครับ ที่ หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ พอกลับมาถึง Phil Ivey ครับ Phil Ivey ตัดสินใจอยู่สักพักหนึ่งครับ เขาเหลืออยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ แทงจนเกือบเกือบเต็มหลอดครับ แล้วตัดสินใจที่จะ all in ครับ แบบบ้าเลือดมากๆครับ hand นี้เพราะว่า สิบ ที่อยู่เป็น top pair นะครับ เป็นไพ่ที่เป็นคู่ที่อยู่เหนือเขานะครับ ไม่มี pair ไม่มี draw อะไรเลยนะครับ nine high pure ๆครับ คริสพัทตัดสินใจ snap fold ครับ การ bluff ครั้งนี้ผมถือว่าเป็น legendary bluff เลยนะครับ bluff ในตำนานเลยนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่บนโลกเดียวกับเราอยู่หรือเปล่านะครับ สุดยอดมากๆครับ Phil Ivey ส่วน Phil Ivey จะได้เป็นแชมป์รายการนี้หรือเปล่านะครับ ไม่อยาก spoil ครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดูใน subscription box กันยังไง อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ channel นี้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ